สวัสดีค่ะ ร้านมุกแท้ภูเก็ตราคาถูกมาอีกแล้วนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เป็นไข่มุกแท้นะคะ น้ำจืดค่ะ ไซส์แปด ถึง แปดจุดห้า มิลนะคะ เป็นเกรด สอง เอ บวกค่ะ ชุดนี้นะคะสร้อยคอยาว สิบแปด ข้อมือ เจ็ดจุดห้า นะคะ แล้วก็ร้อยน็อกทุกเม็ดนะคะ ปิดปมด้วยเม็ดเงินนะคะ เป็นตะขอแม่เหล็กค่ะ เราร้อยน็อกทุกเม็ดนะคะ เห็นไหมคะ มีเม็ดเงินปิดท้ายด้วยนะคะ ปิดหัวท้าย ร้อยน็อกทุกเม็ดเพื่ออะไรคะ เพื่อกันไม่ให้มุกชนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งทำให้มุก เอ่อ พลิ้วไสวนะคะ ไม่แข็งค่ะ สร้อยจะไม่แข็ง ขย้ำยังไงก็ไม่ขาดนะคะ สร้อยจะพลิ้วไปธรรมชาติเห็นไหมคะ ลัตเตอร์สวยมากเลยนะคะ เกรด สอง เอ บวกค่ะ มีจำนวนจำกัดนะคะเพื่อนๆ ชุดนี้ยังได้แถมต่างหูนะคะ ปกติต่างหูหนึ่งคู่ ช่วงนี้แถมสองคู่ค่ะ จัดไปเลยจ้า